วันหยุดที่ผ่านมาคุณพ่อกับคุณแม่พาน้องอะตอมและพี่ออโต้ไปเที่ยวสวนรถไฟมาค่ะ ครั้งนี้แตกต่างจากครั้งที่แล้วมากเลยนะคะ ครั้งนี้น้องออโต้และพี่อะตอมมีความสนุกมากเลยค่ะ นี่นะคะเล่น bubble กันด้วยนะคะแถมน้องอะตอมเนี่ยก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะมากเลยนะคะ
ไหนอะมันไปทาง
ครั้งนี้น้องอะตอมเนี่ยเดินได้เก่งมากขึ้นแล้วนะคะ ก็จะปีนป่ายโน่นนี่นั่นนะคะ ตามประสาเด็กนะคะ พี่ออโต้ก็มีความสนุกมากเลยค่ะ
เร็วๆ go go
น้องอะตอมนะคะก็สนุกกับการเล่นสไลเดอร์นะคะ ปีนบันไดเพื่อจะไปสไลเดอร์นะคะ หลายรอบมากเลยนะคะ ไม่กลัวอะไรเลยค่ะ
ไปเลย นู่น หมดแรงเจ็บมือมือแดงหมดแล้ว ไปเร็วๆเร็วๆเร็วๆคนนี้กันเร็วๆอืดชุ่ม เฮ้ย เฮ้ย
มาเร็วมาเร็ว
ไปมาเร็ว ฮึบฮึบฮึบเก่ง โอเค Are you ready?
Are you ready to slide? Ready? Yeah, yeah.
เย่เย่ฮะ
มามามานั่ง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  ขามา ขามาโอเคพร้อมไหม พร้อม เอียงมือกอดอก Ready for slider ไป
ทุกครั้งที่เราพาพี่ออโต้กับน้องอะตอมมาเที่ยวที่สวนรถไฟ เราก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ ว่าลูกของเราเนี่ยได้ทำอะไรที่เก่งมากขึ้นค่ะ อย่าลืมนะคะ วันหยุดพาลูกๆมาเที่ยวกันนะคะ